อาร์แซนเวนเกอร์กับเจเกนคล็อปอ่า
อ่ะยากก่อน
พี่พี่เลือกใครอะไรยังไงนะหัวข้อแรก
ครับ ครับ
ระบบการเล่นแผนการเล่นครับ
อ่ะยักษ์
อ่าเวนเกอร์ครับ
ทำไมชอบอาร์แซนเวนเกอร์ครับ
โอ้โหเวนเกอร์คือแบบผมว่าไม่ใช่แค่คนเปลี่ยนแปลงของทีมนะ
อืม ครับ
มันคนเปลี่ยนแปลงฟุตบอลลีกอังกฤษไปเลยอะ
อืมอืม
ด้วยระบบวิธีการเล่นเล่นบอลบนพื้นสวยงามเกมรุกแบบพื้นที่แคบดีมากอะไรเงี้ยนะผมว่าถ้าถ้าใครชอบดูฟุตบอลสวยงามเกมรุกอะซึ่งส่วนใหญ่คนเราดูชอบแบบนั้นอยู่แล้วนะ
ครับ อืม ครับ
อืม
เวนเกอร์ผมให้เวนเกอร์เฉือนไปนิดนึง
นี่เขาพูดเองนะเขาพูดเองนะ
อืม
ผมคงไม่ต้องย้ำแล้วนะ สิ่งที่เขาพูดนี่คือทั้งหมดเลยที่ผมคิดแบบนั้น
อ่า อ่า
อ่
อ่า
เวนเกอร์ครับ
า
อ่าฮะ
โอ้โหนะฮะการแก้เกมครับ
อ่ะยักษ์
แก้เกมผมว่ามันขึ้นอยู่ในแต่ละวันน่ะ
อืม
เราคงไม่ได้จวบให้เข้าเข้าทุกครั้งมั้งผมว่านะเออแต่ถ้าให้เลือกก็ครอปก็ได้ครับเออครอปก็ได้ครอปครอป
ครับ
พี่ป๋องเลือกใครครับ
ผมมันชัดเจนอยู่แล้วนะ
อ่าฮะ
เอาคล็อปมาเทียบกับเวนเกอร์
เอ้ยโอ้โห
มันคนละรุ่นกันเหมือนผู้ใหญ่กับเด็กอะ
โอ้โห
เออ
เวนเกอร์ครับ
โอเค
เออ
การเล่นเกมรุกครับ เน้นที่เกมรุกอย่างเดียวเลย
อืม
อ่า
เกมลุกเลยเหรอ
ระบบเกมรุกอย่างเดียวเลย
โอ้โห
ครับ
โหสูสีมากอะ
อืม
เอาครอปเลยอ่า
อืม Gegenpress นะอ่า
มันอะ
มันนะ
อ่า
อืม
อ่า
ถ้าถ้าถ้าสายคลาสสิกสวยงามอ่ะต้องให้เหมือนเกลือแต่ถ้าใครชอบแบบเนี้ย
ครับ
อ่า
อ่าเฮฟวี่เมทัลอย่างเงี้ยอ่าโอ้โหคุณ
เออมันมัน
อืม
วิ่งดิ
ครับ
เออ
ซาลามาเน่ฟิมิโน่อย่างเงี้ยอ่า
อืม
มัน
อ่
ครับ
อ่าครอปครับ
าโอเค
บางทีเด็กก็คือเด็กนะ ยักษ์มันก็ยังอาจจะแบบไม่ไม่ได้มีข้อมูลที่ปึกแน่นเท่าไหร่นักอะนะอยากให้ยักษ์เห็นภาพเบิร์กแคมป์อองลีปีแรด
เออเออ เออเออ ครับ เออ เออ
ก็ไปดูนั้นสิวงออเคสตราก็ไปดูสิก็แล้วแต่ไงเออคุณชอบนะคุณก็ไปดูตรงนั้นดีพี่บอกผมแบบแบบโยกหัวไงเออ
ผมมันคลาสสิกนะเออ
อ่า
ลูกแบบว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้แบบพลิกแซงอ่า
ครับ อันนี้ตอบเร็วเลย
พลิกแซง
โอ้โหนี่แม่งเถียงไม่ได้
เออ
อ่า
มันจะมีแบบเออนั่นแหละเกือบหลับแต่กลับมาได้อะ
อื ม
มันจะมี moment ในนั้นนะอ่า
เชียร์อะไรนะเขาจะมีแบบว่าคำอะไรนะเออเด็กเด็กหงเชียร์หงส์อ่าอะไรสักอย่างประมาณ
เออ
แบบว่าเออจำไม่ได้วะ
อืม อ่ะ
เออ
ถามผมผมก็คล้อยตามนะคล้อยตามยักษ์นะว่า
อืม อืม
ถ้าคล็อปมันก็เห็นอยู่นะ ผลงานก็ประจักษ์กับตานะที่แบบว่าเหมือนจะหลับแต่กลับมา
ครับ
อ่า
ได้เงี้ยก็หลายครั้งจนเราจนเราเห็นภาพจำนะแ
อ่
เออ
ต่มันจะไปตอบเข้าข้างเขาผมก็ไม่ค่อยอยากทำอย่างนั้น
า เฮ้ย
ผมอยากให้นึกไปถึงแมตช์ที่อาร์เซนอลไปชนะลิเวอร์พูลในบ้าน 2-0 ตอนสมัยดิวิชั่นหนึ่งตอนนั้นที่อาร์เซนอล
เวนเกอร์ยังไม่มา
แต่ตอนนั้นแบงก์
เวนเกอร์ยังไม่มาไงไมเคิลโทมัสเหรอ
จะเนียนจะเนียนซะหน่อยจะเนียนซะหน่อยนึกว่ามันจะออด้วย
เวนเกอร์อยู่ไหนอะอยู่โมนาโกอยู่มั้ง
โอ้โทษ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 
อืม
ครับครับครับ
โอเคโอเค
แม่งพยายามจะหาอะไรมาอ้างแก้ซะหน่อย